ชาวราศีสิงห์ฮะดาวศุกร์โคจรเป็นราชาโชคนะครับตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาถึงวันที่ 27 กันยานะฮะจะให้โชคเรื่องใดนะครับดาวศุกร์นะครับเป็นดาวที่เกี่ยวพันนะต้องบอกว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวพันกับการสังคมนะฮะเกี่ยวพันกับการงานนะครับแล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องของโชคอะไรฟุกๆด้วยหรือว่าเป็นเงินสดด้วยนะครับกับใครบางคนเพียงแต่ว่าช่วงจากนี้ไปครับเขาจะโคจรนะครับไปอยู่ราศีกรกฎนะฮะดาวศุกร์ดวงนี้นะครับ แปลว่านะครับคนราศีสิงห์ฮะจากนี้ไป1เดือนคุณจะเกิดแรงกระเพื่อมเรื่องแรกครับมันต้องมีโชคนะครับในเรื่องของการเดินทางปุบปับฉับพลันบ่อยขึ้นแล้วก็มีโชคจากการเดินทางนะครับต้องบอกว่าคำว่าการเดินทางเนี่ยอย่าเพิ่งมองแบบ หรือฉันจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเรื่องพวกนี้นะครับบางทีมันไปเรื่องของการงานก็ได้นะครับดาวศุกร์มันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการงานคนราศีสิงห์ด้วยฉะนั้นดาวการงานมาเป็นราชาโชคอยู่ตำแหน่งเรือนภพวินาศนะครับมันเป็นช่วงที่มีงานเข้าฟุกๆแล้วก็งานที่ทำให้เกิดรายได้พิเศษเป็นงานที่ทำให้มีคนช่วยเหลือสนับสนุนและเป็นงานที่ให้โชคลาภด้วยนะครับ แสดงว่าคุณอาจจะทำงานหลักอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ และถ้าใครที่ทำงานมีจ็อบพิเศษนะครับโอ้สบายใจหน่อย เดี๋ยวจะมีคนใช้ไว้วานแต่ว่าต้องบอกนะครับว่ามันเป็นงานเร่งนะงานเร่งมากครับแบบสั่งเช้านะครับหรือว่าสั่งวันนี้เอาพรุ่งนี้นะครับแต่ไม่ใช่ยากมากนะฮะแต่ว่ามันได้เงินด่วนเข้ามานะครับนี่บางคนมีคนมาชวนนะครับในการทำจ็อบพิเศษนะหรือผู้ใหญ่หรือคนรู้จักนะฮะทาบทามให้ทำงานหรือว่าโยนงานบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามานะแสดงว่าคนราศีสิงห์ครับ เป็นช่วงที่งานเข้านะครับและเป็นงานที่ก่อให้เกิดรายได้พิเศษหรือได้เครดิตนะครับ หรือบางทีเป็นผลงานที่เราพึงพอใจนะฮะนั่นแสดงว่าคนราศีสิงห์นะครับช่วงนี้ถ้ามีงานอะไรเข้ามาแล้วมันไม่ได้แบบกินเวลาของงานหลักนะฮะคุณรับได้คุณรับเลยนะครับคือสามารถรับได้นะฮะนี่บอกก่อนนะว่า ถ้าเข้ามาคุณอย่าเพิ่งคิดโอ้มันทำได้หรือเปล่าทำได้ครับเอาก่อนนะฮะรับมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคุณหาวิธีเรียนรู้จนทำได้อยู่แล้วนะครับประการต่อมาฮะ ดาวศุกร์นะครับที่เป็นเจ้าเรือนภพสหชะนะครับโคจรตำแหน่งวินาศนะครับเป็นราชาโชคด้วยมันมีนัยยะอย่างคืออยู่ๆคุณจะมีสังคมใหม่ๆนะครับ มีโอกาสนะฮะ ยกตัวอย่างสมมติว่าหัวหน้านะครับให้ไปทำงานที่นู่นที่นี่นะฮะให้ไปร่วมทีมอะไรใหม่หรือมีการปรับเปลี่ยนแปลงนะครับในรูปแบบของที่ทำงานก็ได้นะครับหรือบางทีอาจจะไปรู้จักเพื่อนของเพื่อนนะนี่ครับสังคมใหม่หรือรู้จักใครทางออนไลน์นะครับก็เกี่ยวเหมือนกันนะฮะ นั่นแสดงว่าช่วงนี้ มุมดาวคุณจะมีโอกาสนะครับได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นการคุยแบบส่วนตัวนะครับเพราะว่า ดาวศุกร์โคจรวินาศนะครับวินาศมันคือช่องทางลับๆนะหรือว่าช่องทางหรือคุยกันแบบเฉพาะกลุ่มนะครับแสดงว่าควรจะมีกลุ่มหรือกลุ่มนะอาจจะเป็นคอร์สเรียนใหม่ๆด้วยก็ได้นะครับและสร้างรายได้พิเศษด้วยก็ได้แปลว่าช่วงนี้ถ้าใครที่คาดหวังนะอยากจะหารายได้พิเศษนะ ก็ลุ้นมีลุ้นนะครับในเรื่องของการลองไปเรียนนะครับแล้ว ก็จะมีรายได้พิเศษใหม่ๆเข้ามานะครับมันเป็นอีกช่องทางในการหาตังค์แหละแต่อย่าเพิ่งแบบคาดหวังว่าเรียนแล้วมันต้องแบบ perfect เลยในเดือนต่อมาครับไม่ฮะราศีสิงห์มันต้องเหนื่อยมันต้องเรียนรู้ด้วยประสบการณ์เยอะกว่านะฮะเยอะกว่านั้นแสดงว่ามันมีช่องทางการหาตังค์นะครับรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับประการต่อมาฮะต้องบอกว่าดาวศุกร์คือดาวการงานอีกนัยยะหนึ่งของคนราศีสิงห์ ฉะนั้นดาวศุกร์โคจรเป็นราชาโชคมันก็มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะครับคอยผลักดันสนับสนุนนะฮะหรือว่ามีคนช่วยเหลือ support นะครับในยามที่คุณเดือดร้อนในยามที่คุณไม่ค่อยสบายแก่ใจในยามที่คุณมีปัญหานะครับก็จะมีคนมาช่วยนะฮะแล้วก็ สามารถช่วยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบางส่วนได้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าใครที่เคยช่วยเหลือก็ได้นะฮะเขาจะสามารถช่วยเหลือเราได้อีกนะครับแล้วก็มาแปลงเป็นสินทรัพย์ด้วยบางทีอาจจะมีการช่วยเหลือทางตรงทางอ้อมนะครับเป็นเรื่องของงานเป็นเรื่องของการเงินหรือว่าเป็นเรื่องของ อะไรที่มันอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจเขาจะช่วยเหลือนะครับและมีโชคฟลุกๆนะครับบางคนชอบเรื่องนี้ฮะเขาว่าโชคฟลุกๆนี่มันเป็นได้หลายอย่างนะ บางคนอาจจะมีคนให้ของขวัญให้รางวัลให้อะไรพิเศษนะฮะอย่าเพิ่งมองแต่โชคคือลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับมันมีทางอื่นด้วยแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าจากนี้ไปคุณจะได้ของอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับของอะไรที่ได้มาแล้วใจฟู ของอะไรที่เรารู้สึก มันก็มีคุณค่าทางใจนะครับไม่ใช่แบบต้องเป็นของมีราคาอย่างเดียวนะฮะบางทีดาวศุกร์คือความพึงพอใจนะครับแสดงว่าคุณต้องได้อะไรมาแบบเซอร์ไพรส์นะครับอันนี้ก็ถือว่าทำให้เราชื่นใจสบายใจได้นะครับโอเคนะฮะฉะนั้นนี่คือคนราศีสิงห์ ในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรเป็นราชาโชค 27 สิงหาถึง 27 กันยานะครับช่วงนี้ มีอะไรทำรีบทำมีอะไรหน้าที่ความรับผิดชอบของเราที่ต้องทำทำไปก่อนนะครับเดี๋ยวจังหวะมาแล้วมีโชคเข้ามาหาเองนะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ